โอเค
ไม่ไอ้ที่ใคร
มารวมดิมารวมดิชุดขาวอ่ะเดี๋ยวเราไปกระทืบที่บ้านเราต่อไอ้เหี้ยมันมันเปิด
เนี่ยไปเอาไปโรงเรียนเลยไม่ได้เลยเห็นไหมอยู่กันเต็มเลยเนี่ย
เนี่ย ในโรงเรียนเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เดี๋ยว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 มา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 ที่มึงอะ
ปีศาจหมูมาแล้วจ้า
ไม่ได้ดีตอนไหนปากดีไม่ได้เด้
ไอ้นายไอ้เหี้ยหมูขึ้นรถไอ้สัส
เห็นว่ามันไม่จบกับเราเว้ยมึงเอามันให้หมด
นี่มึง
ยัดไปหมูยัดไปยัดไป
โอเคนะผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีชาวเด็กช่างชาว โฟร์คิง ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเต็มระบบเซิร์ฟ โฟร์คิง แบบเหลือเต็มระบบอีกเช่นเคยนะครับคนดูก็เดี๋ยวไว้ไปรับชมกันในคลิปเลยบอกเลยโคตรเดือดนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันไป let's go เอาละผมสวัสดีทุกคนด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน โฟร์ คิง Together นะ ตอนนี้เราก็เป็นเด็กบ้านนะ เป็นปีศาจหมูนะครับ วันนี้เราจะมาแบบเต็มระบบอะที่เนี่ยดูการแต่งตัวของเราดิโคตรเฟี้ยวแล้วมาแล้วคู่ใจ เซิร์ฟนี้ก็ตามเล่นก็ได้นะครับทุกคนก็คือแม่งแบบแจกของมาเต็มระบบอะเซิร์ฟนี้แทบไม่ต้องฟาร์มเลยดิแจกปืนแจกทุกอย่างอะแบบเต็มระบบอะกล่องจูนอะไรเนี่ยมีดเมิร์แม่งแจกหมดอะเซิร์ฟนี้ผมบอกเลย แบบมาพร้อมเต็มระบบเลย แล้วก็แบบปล้นกันได้สนั่นเมืองนะทุกคนคือเราไม่ต้องตีของเลยเซิร์ฟนะเราจะไปกระทืบคนให้ดูปืนมันยิงเข้าปะวะปืนแม่งเหมือนยิงไม่เข้าเลยเอ้ยเดี๋ยวเราเต็มระบบไปเราเด็กบ้านด้วยดิเล่นแม่งหมดอะเจอใครเอาหมดเลยตอนนี้มาเว้ยปีศาจหมูมาแล้วเพื่อนมาไอ้ศาจปีศาจหมูมาละอ๋อเฮ้ยตีมพี่อะไร
โทษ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 
เอ้ยเอ็งไปเอาบุฟเฟี้ยวจากไหนกันอะ
ตีบอกเพื่อ
โอเค
ไม่ไอ้ที่ใคร
มารวมดิมารวมดิชุดขาวอ่ะเดี๋ยวเราไปกระทืบที่บ้านเราต่อไอ้เหี้ยมันมันเปิด
เนี่ยไปเอาไปโรงเรียนเลยไม่ได้เลยเห็นไหมอยู่กันเต็มเลยเนี่ย
เนี่ย ในโรงเรียนเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เดี๋ยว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 มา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 ที่มึงอะ
เอ้ยอย่าบูทไม่อย่าบูทไม่
เอาดิมันดี
ไอ้น้องอย่าบูทไม่ไม่เฮียอะไรล่นปีศาจหมูมาแล้วจ้า
ไม่ได้ดีตอนไหนปากดีไม่ได้เด้
ไอ้นายไอ้เหี้ยหมูขึ้นรถไอ้สัสไอ้หมู
ตรงไหนว่ามันไม่จบกับเราเว้ยมึงเอามาให้หมด
นี่เดี๋ยวมึง นี่เดี๋ยวมึง
ยัดไปหมูยัดไปยัดไปหมูสวย
ไอ้สัตว์โดนหมู ตายสัตว์เอ้าโหโลนไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตายสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ชุบเพื่อนแล้วกูเลยสัตว์เอ้ยคุย เหี้ยปล่อยนอนนอนงอมได้ไงวะ
ไอ้หมูหมูหมูอย่านิ่งหมู
อยู่บ้านอย่าดิ้งเดียวดายเปิดไวไฟกูเล่นมา
ตายกูตายกูตายฮะน้อง
สวยเพื่อน
พี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
ลีอยู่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 
ใครแม่งเปิดเพลงกูสั่ง
เด็กบ้านลีหน่อยเด็กบ้านลีหน่อย เด็กบ้านลีหน่อยไว้เด็กบ้าน นี่มีที่อะไรบ้างไอ้สัตว์มาดิ
เฮ้ยระวังหลังหมู
โอ้ฟรีจัดฟรีจัด เอ้ยมึงมึงเอาหลวดดิมึงเอาหลวดดิเพื่อน ไอ้เคี้ยหลวดตาย เฮ้ยเพื่อนมึงไม่อะไรเนี่ยเพื่อนเกือบตาย ชุบอยู่ชุบอยู่
จบที่อะไร
หิวเหรอมึงมานี่เด้สัตว์หิวเหรอมึงตายเหี้ยฟรี ไหน
กูหิวมั่งไงอะ
เอ้ยเพื่อน ขออนุญาตไม่หิวนะขออนุญาตเอาไอ้เคี้ยนี่เลยละกันไอ้เคี้ยนี่ตาย
เหี้ยโดเรมอน เฮ้ยชุบดีชุบดี
ดูแล้วไปดูเลยดูเลย
มาดีๆไอ้เคี้ยอูดไอ้สัตว์ ไปไหนมึง มานี่ มานี่เหลามึงมานี่เหลามึงมานี่เหลา เอาเฮ้ยไอสัตว์พวกเดียวกัน ไอ้ที่ค้ากูเฉยโอ้มันมึนนะเว้ย เว้ยเพื่อน
สตีเหล็ก
สตีเหล็ก
มีมี มีใครเล่นดีดีเวิร์ไหมเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยหมูเหี้ยกูสมเพศหน่อยเอากัด
ตีแม่งนี้หมูเนี่ยมันมึนจังวะ ทุบแม่งดีวะหมูอะ
เหี้ยมึงตายนะมึงตายนะมึงตีกูอะ
ไหนอะไหนอะมึงมาดิมึงมาว่ะ มึงมาว่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรพวกกูเต็มระบบ มึงมึงรู้จักอีบ้านล่างกูชุบเอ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 ง
เพื่อนเพื่อนระวัง
มันกากไอ้เหี้ยมันมันบูไม่เป็นไอ้เหี้ยดูดิมึนชิบหาย
เฮ้ยมึงอย่าทำกู
เลยพี่เฮ้ยเพื่อน
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่งแม่งเลี้ยนกูเพื่อนสวยเพื่อน
นี่ดิ
กูจะไปเบิกรถแม่งจะฆ่ากูเฉยเลยเพื่อน
ขอเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วกัน ขอจบไอ้เหี้ยนี่ก่อนปล้นมึงแหละงงอะไรอ่ะ
ไม่เพื่อนไม่มีอะไรเลยเพื่อนรักเดี๋ยวเราไปด้วย ใช่ไหมเพื่อน
กูกูไม่ปล้นมึงหรอกมึงมาไล่ฆ่าเว้ย
เอาเพื่อน
หยอก
โอ้รักตายเลยเจอเพื่อนแบบเนี้ยมิตรภาพที่ดีเริ่มขึ้นแล้ว ไอ้กูไปด้วยดิเพื่อน
ขึ้นมาดิมึงก็ขึ้นมาดิ
ฮ่า ฮ่าฮ่า
กูพาเต็มบบเนี่ยโรงเรียนใกล้ๆเนี่ย
จัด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 เลย จัดเงา
วิ โหลเพื่อนไม่ขับรถดีหน่อยวะเพื่อน เพื่อนขับรถได้แบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
ควายขี่เพื่อนเมื่อกี้ควายขี่เพื่อนไม่รู้ควายตัวไหนขี่เพื่อน
มันดีขึ้นมาเพื่อน
ไปเพื่อน เราเราจะไปบูธไหนเพื่อนเฮ้ยภาพมึงตรงไหมเนี่ย
<laughs> ภาพภาพตรงกับตาตากูไม่ตรงกับเพื่อน
ตามึงเขเหรอเพื่อน
เขพ่อมึงอะ นี่ไงไอ้เช่นนี่แหลมแหลมไอ้เช่นนี่แฟชั่นเยอะไม่เอาดีกว่าเกีย
ไหนไหนไหนพี่ไหนไหนไหน
เอาเรียนนี่แหละเจอใครแทงหมดเลยนะเต็มระบบ
จัดไปพี่เอ้ยจัดไปเพื่อน
โหลไอ้เหี้ยไม้ทองแอคเหี้ยอะไรสัตว์ แอคกับมึงเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เลื่อนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่แอคทำเหี้ยอะไรตรงเนี้ยไม่ชอบเลย
โรงเรียนเดียวเรามาโรงเรียนเดียวเราโรงเรียนเดียวเรา
เอ้า แล้วมึงไม่บอกกูละโอ้โห ควยกูนึกว่ามันอยู่นู่นแป๊บนึงกูชุบไปก่อน
ชุบชุบชุบ
ไอ้สัตว์
ไปคอนเสิร์ตเพื่อน
มันมัน
ไปคอนเสิร์ต
มันไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียว มันไม่อยู่โรงเรียนเรา มันชุบไม่ได้
เหมือนกูใส่สอบไหมควาย
มึงจะเหนื่อยหาพ่อมึงเหรอ
เออมึงจะเหนื่อยทำไมวะกูถามเลยมึงจะเหนื่อยทำไม
ไม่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 มึงระวังมึงโดนมึงแจ้งแบนนะเว้ยว่าแทงมันไม่ใส่ช็อปอะมึงต้องใส่ช็อป
กูอัดหน้าจอไว้นะมึงเตรียมตัวเลยนะ
เออให้ให้ให้แบนเลยเตรียมย้ายเซิร์ฟเพื่อนไม่มีอะไรหรอก
ไอ้สัตว์เออเลื้อนเนี่ยมึงอะไอดีเถื่อนไงเฮียเลื้อนเกงไอดีเถื่อนไงกระจอก
เออ
ตายแต่ยากไปหน่อย
เงินหน่อย
ของเงินไรของเงินไร
ตัวไหนของเงินวะตัวตัวนี้เหรอ
ขอทานเหรอมึงเหรอมึงเหรอ
ผิดผิดตัวเพื่อน
ไอ้ที่นี่เพื่อนผิดคนเพื่อน
โอเคโอเค
จะเล่นเรือนกันเกิน
กูเรียอยู่เพื่อนกูเรียอยู่เพื่อน
อยู่โรงเรียนเดียวกับพี่พี่พูดไหมอ่ะ
ไม่ได้กูไม่ได้
น้องชุบมันดีน้องชุบมันดีน้องชุบมัน
โอ้ยมึงจะเลือนกันเกินไอ้เหี้ยคอยเดี๋ยว
ไอ้หัวขาว
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมาแล้วเพื่อน
มึงเอา
ไอ้มึงมาวันนี้มาวันนี้ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยชอบสีเสื้อเลยว่ะแม่งแหลมว่ะ
รอแหละเหี้ย
เอ้ยมึงไม่ใช่กูนะไอ้สัตว์
ปีเหี้ย
สวยเพื่อน
ไอ้เหี้ยหนูไอ้เหี้ยหนู
อะไร มึงพูดเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้ไอ้หนูไอ้ไอ้ไม่ไอ้ไอ้หนูโรงเรียนเราหนูไอ้หนูโรงเรียนเรา
โอเคโอเค
อิ่ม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 เพื่อนอิ่มอิ่ม
มึงบัมซัมเบ้กันไปมึงจะเจ๊ว่ะเจี๊ย
ไอ้ตัวนี้แม่งปูนแม่ง
โหลไอ้โรทำไรอ่ะตรงเนี้ยอยู่คนเดียวเงียบๆไหมเนี่ย ไอ้สัตว์มึงแอคเหี้ยอะไร มึงมีไม้แล้วมึงเท่เหรอฮะไอ้เหี้ยไม้มังกรทองไอ้สัตว์มันนี่เด้ เป็นเฮียล้อล้อให้ลุงเดี๋ยวแพ้มาล้ออีกไอ้เฮียล้ออีกล้อเหมือนเดิมเป็นเดียว โอ้ยเหี้ยนี่ โหลน้องมึงใส่มาคุมอะไรวะโคตรลายตาเลยว่ะไอ้เหี้ย กูตายเยอะกูตาย นี่ไงไอ้สัตว์มานี่เด้มานี่เด้มึง
เหี้ยเลยมึง
แอกอะไร นี่ไงตีเพื่อนตัวเองโง่จังวะมึงนี่มันควายไทยจริง
อะไร
มึงจะเสียงดังทำไมแล้วมึงจะเสียงดังทำไมกูถาม ถามไอ้สัตว์ มึงบูก็เป็นไหมมึงบูก็เป็นไหมฮะ
จอก หลบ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 
หนึ่งไอ้สัตว์ควยทิวสัตว์
ทุกคนทุกคนทุกคนทำเลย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 เออสวย
อุ้ย ก่อนนึกก็ตายยัดแม่ถอยก่อนละกันเด้อ ว้าว
แทงกูดีหมู เฮ้ยไอ้เหี้ยมันผิด มึงมันโดนกู อะไรสมมติอะไรสมมติ อันนี้เล่นเลยเอา คนเดียวพอก็ได้มั้ง
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิด
กระจอกไงมึงไง
เหี้ยมันดีกว่าทุกคนไปดีกว่า โอเคนะทุกคนสำหรับ fivem Server โฟร์คิง Together อะไรนี่แหละทุกคนก็เลือนเต็มระบบนะผมมาเลือนเต็มระบบเลยเซิร์ฟเนี่ยถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยละกันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะผมเซิร์ฟหน้าว่าเราจะไปทำ roleplay หรือ สี่ King นะครับผมก็ไว้เจอกันผมไปแล้วสวัสดีครับคนดูไม่ถูกใจใครก็ขออภัยนะไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้าคลิปนี้เลือนเต็มระบบ